วิโรจน์ขอฟาดกับสมุนคุณหนูหน่อย บอกคำว่าไม่รู้สี่ไม่รู้แปด ถาม ChatGPT แล้วเนี่ยเขาบอกว่าไม่หยาบนะ แล้วก็คนครึ่งค่อนประเทศเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันธรรมดาไม่หยาบ นายกแพทองธารเนี่ยเห็นแก่ตัวมากเลย ก็เรื่องจะไปดูแลลูกตัวเองทั้งๆที่คนในสภาเนี่ยเขาก็มีลูกมีหลานของเขาเหมือนกัน แล้วทำไมคนในพรรคตัวเองเนี่ยมากำหนดเวลาเนี่ยให้คนอื่นลำบากกันไปตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ที่ตัวเองบอกว่าจะต้องมี work life and balance แบบนี้มันเห็นแก่ตัวจริงๆ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าลูกคุณหนูต้องมีบริวารมาคอยเช็ดปาก เวลากินข้าวเนี่ยต้องมีคนนู้นมาเช็ดคนนี้มาเช็ด อันที่จริงอ่ะออกข้อสอบถามลูก แต่สมุนเนี่ยนึกว่าจะไปถามพ่อ กลัวว่าระหว่างทำข้อสอบอาจจะทำไม่ได้โทรไปถามพ่อ ถามไปถามมาพ่อก็บอกว่ากูจำไม่ได้จำได้แต่ข้อสอบอดีตเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ยิ่งลูกสมุนในกงสีออกมาทำคะแนนให้บริวารเนี่ยอยากได้คะแนนสูง ยิ่งเป็นการลดค่าคุณหนูลงไปอีก ก็อย่างนี้แหละครับ ลูกคุณหนูเป็นไข่ในหินต้องมีพี่เลี้ยงคอยป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดอกเช็ดปากอยู่ตลอดเวลา เนี่ยมันคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจ คนตอบคำถามต้องเป็นฝ่ายบริหารไม่ใช่ฝ่ายบริวาร เอาวิโรจน์นี่นะเหน็บเหน็บแสบแสบแซะแซะคันคันเพื่อนเพื่อนมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า